สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซต อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบห้าหรือสองเก้าห้า อีกแล้วนะคะเพราะสำหรับท่านไหนที่ไม่ทัน อี พี สองเก้าสี่ เมื่อวานนะคะ วันนี้ปูก็จัดมาให้เพิ่มอีก สิบสอง เซตเนาะ สามแถมหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ต้นโตๆจุกๆ ถูกๆไปเลยนะคะ คุ้มๆไปเลยนะคะ ปูลงคลิปวันที่ห้าสิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่หกสิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซตที่หนึ่งกันเนาะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งโอ้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นฟอร์มสองต้นเลยเอาไปแยกปลูกได้เลยนะคะ ก็จะมีต้นแม่วันเสาร์สองต้นเลยนะคะ นี่หน้าเข้มๆ วันเสาร์นะคะ กระถางที่สองจะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะ ก็จะป้ายมาประมาณนี้ นี่ ล้นหมดแล้วนะคะ กระถางที่สามนางมนโทนะคะ ไม้เก่านี่ ตัวนี้ก็ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่นะคะ นางมนโทนะคะ ไม้ไม้แทบจะทุกกระถางนะคะ สามารถอัพไซส์ได้หมดเลยนะคะ ก็คือไปถึงก็พักไม้ไว้สัก สี่ห้า วันนะคะ ค่อยอัพกระถางนะ หรือบางท่านอาจจะยังไม่อยากอัพนะคะ ก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้ให้ล้นอีกนิดนึงก็ได้เนาะ ต้นต่อไปต้นที่สี่ต้นแถมนะคะ นี่ ต้นแถมก็จะเป็นเช่นเดิมนะคะ ลูกไม้เมล็ด บางกระถางก็สองบ้างหนึ่งบ้างนะคะ แต่ล้นแล้วเนาะบางกระถางนะคะเนี่ย เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง เซตต่อไปเซตที่สองวันนี้ปูจัดให้สิบสามเซตเลยนะคะ นับผิดเนาะ เซตที่สองกระถางที่หนึ่งนางมนโทจะเป็นฟอร์มสองต้นนะคะ สองต้นก็สามารถปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพรกนกนะคะนี่ ใบใหม่ๆมาเขาก็จะเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้ด่างก็ออกกลมๆหน่อยเหมือนกันนะคะ พรกนกนะคะ กระถางที่สองกระถางที่สามเป็นซอมบี้นะคะ ไม้หน้าเข้มกระดูกชัดนะคะ ซอมบี้นะคะ นี่นะคะ ล้นหมดแล้วนะคะ กระถางสี่ กระถางแถมนะคะ มีสองต้น สองสีสองหน้านะคะ นี่ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไป เซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นปูโสมนี่ด่างใบกลมนี่นะคะ ล้นตัวนี้ขึ้นแปดได้เลยนะคะ ก็เอาไปก็คือเปลี่ยนได้เลยดินเปลี่ยนได้แล้วนะคะนี่ นี่นะคะ ปูโสมกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองรวยไม่เลิกนะคะ รวยแล้วรวยอีกรวยไม่เลิกนะคะ มีติดบ้านไว้เป็นมงคลนะคะ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ รวยไม่เลิก กระถางที่สาม นารีบูรพาก็ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยไซส์โตๆล้นๆตัวนารีนี่เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอคือจะสวยมากยิ่งอยู่นอกตู้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับนารีบูรพา กระถางที่สี่สองต้นนะคะนี่ เซตที่สามนะคะ เซตที่สามเซตต่อไปเซตที่สี่เป็นเซตไม้เก่านะคะ กระถางที่หนึ่งนายมั่นปืนยาว อันนี้ยังกัดไม่เต็มที่นะคะ โตขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะกัดพื้นออกมาเป็นสีแดงเนาะ นายมั่นปืนยาวนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนาคราช เป็นไม้เก่าเหมือนกันนี่ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยอยู่นอกตู้ก็จะสีเข้มกว่านี้นะคะ นาคราช กระถางที่สอง กระถางที่สามทศกัณฐ์ฟอร์มสองต้นในกระถาง เซตที่สี่นี้หนึ่งสองสามเซตที่เซตที่สี่เนี่ยถ้าใครไม่ทันในคลิปปูมีสำรองนะคะ นี่นะคะ ทศกัณฐ์ความสวยคือตอนนี้ยังไม่มีแต่โตอีกนิดนึงคือสวยแน่นอนนะคะ ส่วนมากไม้เก่าความสวยเขาช่วงเนี้ยอาจจะยังไม่เฉิดฉายนะคะ โตเต็มที่อีกนิดนึงสวยแน่นอนนะคะ กระถางที่สี่นี่หนึ่งต้นหน้าเข้มๆตัวแถมอาจจะแตกต่างออกไปเนาะแต่ มีชื่อสามต้นคือมีมีสำรองนะคะ เซตนี้เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นเพชรมณฑล ต้นใหญ่สองต้นเล็กหนึ่งนะคะ ก็สรุปแล้วมีสามนี่หน้าเริ่มออก นี่นะคะสามต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองไม้เก่าเหมือนกันเป็นพญาสุรเสนเป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง เนี่ยหน้าเขาก็จะเริ่มกัดมานะคะ เป็นเด็กก็คือยังไม่สวยเนาะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางที่สามตัวนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐี ตัวนี้ก็เป็นไม้ทรงสูง แต่ถ้าอยู่นอกตู้ก็อาจจะไม่สูงเท่าไหร่แต่คือพื้นกัดสีแดงสวยแน่นอนทรัพย์เศรษฐีนะคะมีติดบ้านไว้เป็นมงคลเหมือนกันกระถางที่สาม กระถางที่สี่สองต้นสองสีสองหน้านะคะนี่ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะก็จะออกเป็นไม้เก่าเหมือนกันแต่ไม่มีสำรองมีแค่ในนี้เลย เซตที่หกกระถางที่หนึ่งจะเป็นเล็บมังกรฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะเล็บมังกร นี่นะคะสองต้นในกระถางกระถางที่สองทศกัณฐ์ก็สองต้นในกระถางนะคะทศกัณฐ์ตอนนี้ยังเขียวอยู่เดี๋ยวหน้าเขาก็จะกัดยิ่งโตยิ่งสวยกระถางที่สามองคุลิมานไม้เก่าไม้ใบแข็งก้านแข็งหน้าเข้มนะคะเป็นฟอร์มสองต้นเหมือนกันโอ้เซตนี้เป็นสองต้นหมดเลย เนี่ยกระถางที่สี่ก็สองต้นนะคะ นี่นะคะ เซตที่หกนะคะเซตที่หกเซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองเนาะมีติดบ้านไว้ชื่อเป็นมงคลนะคะกำเนิดทรัพย์ กระถางที่สองจังหวัดกระบี่นี่ตัวนี้ก็ยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนกันส่วนมากตับจังหวัดเป็นไม้ใบกลมนะคะโตมาใบก็จะโตกว่านี้พื้นก็จะออกสวยนะคะตัวเนี้ย กระถางที่สามหงส์ดารุณนี่หน้ากัดแล้วนะคะหน้ากัดแล้ว หงส์ดารุณตัวนี้เป็นฟอร์มกอถ้าปลูกเป็นฟอร์มกอแล้วรอแตกลูกแตกหน่อนะคะสวย หน้าเขาก็จะกัดเป็นสีนี้ทั้งใบนะคะ กระถางที่สี่นี่ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็น มงกุฎ ราชันนะคะเป็นไม้ด่างออกขาวออกเหลืองนะคะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางต้นเล็กปูไม่นับประกันหนึ่งต้นนี่นะคะ ด่างขาวด่างเหลืองเนาะมงกุฎราชันกระถางที่สองคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ป้ายแบบนี้ กระถางที่สอง กระถางที่สามปูโสมนะคะด่างใบกลมนี่ ล้นหมดแล้วนะคะ กระถางที่สี่ น่าจะประมาณสามต้นเป็นฟอร์มกอเลย นี่นะคะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้าตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีสำรองไหม กระถางที่หนึ่งจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านี่เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะสองต้นในกระถาง กระถางที่สอง หนุมานหักด่านก็สองต้นในกระถางนะคะ หนุมานหักด่านสองต้นในกระถาง กระถางที่สาม จะเป็นโฉมปราณสองต้นเหมือนกันนี่ โฉมปราณจะคล้ายกับสีป่าแต่ทรงใบคนละทรงนะคะ อาจจะมีสำรองเนาะถ้า ถ้าโฉมปานมีอาจจะต้นเล็กกว่าในคลิปนิดนึงนะคะแต่ว่าเข้าเฝ้ากับหักด่านมีนะคะก็ตีไปมีมีสำรองหนึ่งเซตละกันนี่นะคะโฉมปราณกระถางที่สาม กระถางที่สี่ สามต้น เป็นกอเลยนี่นะคะ เซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็น เทพพนมนะคะเทพพนมดูต้นแม่ได้เลย เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ ต้นแม่ก็ป้ายมาออกตอนโตนะคะกระถางที่สองเวทมรกตไม้ด่างสวยมากๆด่างทุกใบนะคะ นี่นะคะเวทมรกตไซส์คืออัพได้หมด กระถางที่สามชินนะบัญชรไม้เก่านี่ไม้เก่าตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ก็จะสวยมากนะคะหน้าออกหมดแล้ว กระถางที่สี่สองต้นในกระถางหน้าเข้มๆนี่นะคะ เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นทวาทศมาศดูต้นแม่ได้เลยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆนะคะไม้ตัวนี้อยู่นอกตู้ก็จะ มันถ้าอยู่ในตู้มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยถ้าอยู่นอกตู้ยังไงก็เตี้ยนะคะแต่ว่า เริ่มโตมาก็จะกัดหน้าออกเป็นออกชมพูนะคะนี่กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นชินบัญชรคู่กับรัศมีเงินนี่สองต้นสองชอสองสองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะกระถางที่สามมงกุฎจักรพรรดิเป็นไม้ด่างนี่ไซส์โตๆเลย กระถางที่สี่ สองต้น นี่นะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะ บางท่านไม่ทัน อี พี ที่แล้วเนาะตัวนี้กระถางที่หนึ่งเป็นพรกนกนะคะ นี่ใบใหม่ๆออกมาหลอดใหม่ๆมาก็จะเนี่ยเป็นด่างออกมาเลยนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจันทโครบนะคะ ไม้เก่าตัวนี้ชอบแดดมาก ได้แดดก็จะกัดออกเป็นสีชมพูสวยมากนะคะ จันทโครบ กระถางที่สามนี่ตัวนี้หน้ามาเลย สุดปรารถนานะคะ นี่ตัวนี้ยิ่งได้แดดอยู่นอกตู้ก็จะทรงเตี้ยอยู่นะคะ เพราะว่าของปูมันอยู่ในตู้เนาะ เลี้ยงไว้ขายก็จะปลูกไว้ในตู้ก็จะสูงขึ้นมานะคะ เอาไปปรับเดี๋ยวเขาก็จะเตี้ยแต่ว่าสวยแน่นอนนะคะ กระถางที่สี่สองต้นหน้าเข้มๆนะคะ นี่ เซตที่สิบสองนะคะ เซตสุดท้ายนะคะ เซตที่สิบสามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาว ดูต้นแม่นะคะ ต้นแม่ก่อนจะสวยก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ตรงปกแน่นอนนะคะ เป็นไม้ใบใหญ่ สีสันสดใสนะคะ สำหรับใครที่ชอบไม้ใบใหญ่ มองแล้วเพลินตานะคะ หนึ่งตะวันพันดาว กระถางที่สองซอมบี้ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ไม้หน้าเข้ม นี่นะคะ ซอมบี้ กระถางที่สอง กระถางที่สามดวงใจทศกัณฐ์ ด่างใบกลมเหมือนกัน อันนี้เอาไปเปลี่ยนดิน upsize ได้เลยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยว หลอดใหม่เหมือนมันจะแตกไม่ดีเดี๋ยวปูเปลี่ยนให้เนาะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน เป็นประชาไม้เก่า ตัวนี้ยิ่งโตพื้นชมพูกระดูกขาวนะคะ สวยประชานะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้ยิ่งสวยนะคะ นี่ กระถางที่สี่สองต้นในกระถางสองสีสองหน้านะคะ นี่ เซตที่สิบสามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็จัดชุดเซตนะคะ สามแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มาแบ่งปันทั้งหมดเลย สิบสาม เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ